ดวงดีไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อย่ายกเครดิตให้ดวง แต่เป็นเพราะตัวเราเองล้วนๆ ที่ดึงดูดโชคดี เหมือนแมวกวักที่หลายคนคุ้นเคย ในมาเนกิเนโกะ เธอนั่นแหละคือโชคและความสุขของชีวิตตัวเอง หนังสือที่จะพาคุณไปพบกับคำว่า โชคดีไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ หรือปาฏิหาริย์ใด ๆ แต่เป็นผลจากการที่เราเพียรพยายามทุ่มเททำจนสำเร็จตั้งหาก แล้วภายในเล่มคุณจะได้รู้ว่าโชคดีมี 4 แบบ การเชื่อในโชคดีทำให้คุณโชคดี ชีวิตแบบ happy go lucky ช่างดีจริง ๆ เตรียมตัวดี บวกโอกาส เท่ากับโชคดีเป็นต้น พร้อมทั้งทำความเข้าใจในสัญลักษณ์แห่งความโชคดี และความเชื่อต่างๆของญี่ปุ่น เช่น มาเนกิเนโกะ หรือดารุมะเป็นต้น เขียนโดย NobuoSuzuki ผู้เขียนหนังสือดังชื่อวาบิซาบิ มารับความโชคดีด้วยตัวคุณเอง ด้วยหนังสือมาเนกิเนโกะ เธอนั่นแหละคือโชคและความสุขของชีวิตตัวเอง